ถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย เจริญพรญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สำหรับธรรมะในคลิปวิดีโอนี้ พระอาจารย์ก็จะได้นำเอาหลักธรรมของพระพุทธเจ้า ที่ได้แสดง แด่พระยสกุลบุตร ที่ เป็นลูกของเศรษฐี และมีความเบื่อหน่าย ในเพศฆราวาสและในทรัพย์สิน ของตนว่า มันไม่มีสาระแก่นสารใดๆและ เป็นเรื่องที่วุ่นวาย ของชีวิตที่เกี่ยวพันกับ เรื่องของ นางสนมต่างๆและบริวารต่างๆจึงได้คิด ที่จะฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดหน้าผา แต่พระพุทธเจ้าได้ทรงมา แสดงหลักธรรมแล้ว ก็ได้เลิกคิดที่จะ กระโดดหน้าผา และขอบวชกับพระพุทธเจ้าต่อมาพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงหลักธรรมเรื่อง อนุปุพพิกถา ซึ่ง พระอาจารย์ได้แสดงไปแล้วสามหัวข้อ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่สี่ ว่าด้วยเรื่อง กามาทีวนวกถา ซึ่งแปลว่า พรรณนาถึงโทษของกามคุณ ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ ทรงเล็งเห็น กามคุณว่าเป็นโทษเป็นภัย ต่อ ชีวิตของ นักบวชหรือ ชีวิตของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ที่จะนำมาซึ่งโทษทุกข์นานานับประการ ดังนั้นพระพุทธองค์จึงเปรียบกาม ไว้ ใน หลักธรรม หลายอย่างหลายด้าน แต่จะขอนำมาแสดง อยู่สิบข้อ ด้วยกันข้อที่หนึ่ง กามเปรียบเสมือนท่อนกระดูกเปล่า ไม่มีเนื้อและเลือดติดอยู่ เมื่อสุนัขหิวมาแทะเข้ายิ่งแทะก็ยิ่งเหนื่อยยิ่งแทะก็ยิ่งยิ่งหิว ซึ่ง ไม่เต็มอยากไม่เต็มอิ่ม อ่าและบางทีพลาดท่าก็ฟันหัก ในส่วนที่ข้อสอง กามเปรียบเสมือนชิ้นเนื้อที่แร้งหรือเหยี่ยวคาบบินมา แร้งกาหรือเหยี่ยวตัวอื่นก็จะเข้ามารุมจิกแย่งเอา คือไม่เป็นสิทธิ์ขาดแก่ตัวผู้อื่นแย่งชิงได้ ข้อที่สาม กามเปรียบเสมือน คนถือคบเพลิง ที่ทำด้วยหญ้ารุกโพงเดินทวนลม ไม่ช้าก็ต้องทิ้ง มิฉะนั้นก็ต้องโดน ไฟไหม้มือ ระหว่างเดินก็ถูกควันลมหน้าต้องทนทุกข์ทรมานย่ำแย่ อยู่ร่ำไป ข้อสี่ กามเปรียบเหมือนหลุมถ่านเพลิงอันเร่าร้อน ผู้ที่รักชีวิตทั้งหลายที่รู้ ว่าหากตกลงไปแล้วก็ถึงแต่ความตายหรือมิฉะนั้นก็สาหัส แต่ก็แปลกเหมือนกัน มีอะไรมาพรางตา เหมือนมีแรงลึกลับมาคอยฉุดให้ลงหลุมไปอยู่เรื่อยๆ ข้อที่ห้า กามเปรียบเสมือนความฝัน เห็นทุกอย่างเฉิดฉายอำไพ แต่ไม่นานก็ผ่านไปพอตื่นขึ้นมาก็ไม่เห็น ข้อที่หกกามเปรียบเสมือนสมบัติที่ยืมเขามา เอาออกมาแสดงก็ดูโก้หรูดี ใครๆเห็นก็ชื่นชมแต่ครอบครองไว้ด้วยความไม่มั่นใจเพียงชั่วคราว ไม่มีสิทธิ์ขาด โดยเด็ดขาดเป็นเจ้าของ เมื่อเจ้าของเขาตามมาพบเมื่อไรก็เอาคืนเมื่อนั้น ข้อที่เจ็ดกามเปรียบเสมือนต้นไม้ที่ ผลดกอยู่ในป่า ใครผ่านมา เมื่อเขาอยากได้ผล จะด้วยวิธีไหนเขาก็เอาทั้งนั้นปีนได้ก็ปีน ปีนไม่ได้ก็สอยบางคนก็โค่นเลย ใครอยู่บนต้น ลงไม่ทันก็ถูกทับตาย เบาๆก็แขนขาหัก ข้อที่แปด กามเปรียบเสมือนเขียงสับเนื้อ ใครไปยุ่งเกี่ยวเข้าก็เปรียบเสมือนเอาชีวิตไปให้เขาสับ เพราะกามเป็นที่รองรับ ทุกข์ ทั้งหลายทั้งทางกายและทางใจ เหมือนเขียงที่รองรับคมมีดที่สับเนื้อ ลงไปนับแผลไม่ถ้วน ข้อที่เก้ากามเปรียบเสมือนหอกและเหลา ทำให้เกิดทุกข์ทิ่มแทงหัวใจเกิดความเจ็บปวดรวดร้าวมากมายใครเข้าไปพัวพันในกามแล้ว ที่จะไม่เกิดความเจ็บช้ำน้ำใจนั้นไม่มี ข้อที่สิบ กามเปรียบเสมือนหัวงูพิษ เพราะกามประกอบด้วยภัยมาก ต้องมีความหวาดระแวง ต่อกันอยู่เนืองๆ ไม่อาจปลงใจได้สนิท วางจิตให้โปร่งใสไม่ได้ เป็นที่หวาดเสียวมาก อาจฉกให้ถึงตายได้ทุกเมื่อ เหมือนหัวงูพิษ เผลอเมื่อไหร่ก็กัดได้ทันที ด้วยพิษกาม ไม่ตายชาตินี้ แต่ก็ถึงกับ สมหวังในชาติหน้าก็เตรียมตัวลงอบายได้ ไม่มีทางรอด เพราะจิตที่ติดอยู่ในพิษคือ จะ คือกามแล้ว ก็ต้องตาย อย่างเดียว ถ้าไม่รีบถอนด้วยพรหมจรรย์หรือการรักษาอุโบสถศีลตามโอกาสลำพังศีลห้าไม่เพียงพอที่จะ ถ่ายถอนพิษกามออกมาได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือการอุปมาโทษของกามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะได้ทรงแสดงเอาไว้เพื่อ ให้เราพินิจพิจารณาถึงโทษของมัน ถ้า บุคคลใดก็ตามและเป็นส่วนมากที่เรายังต้องเกี่ยวข้องอยู่ในกามคุณ มันก็ยังมีโทษทุกข์อยู่ในตัวของมันเอง เพราะฉะนั้น มันก็จะต้อง รับผิดชอบโทษทุกข์ไปตามสถานการณ์สถานภาพที่มันเกิดขึ้น แต่ถ้าบุคคลใดก็ตาม ที่ปรารถนาจะพ้นทุกข์ ก็พยายามที่จะถอนตนออกจากกามด้วยการถือศีลแปดศีลอุโบสถบวชเป็นสามเณรหรือพระภิกษุซะแล้วปฏิบัติให้เป็นไปตามหลักการ ของการตรัสรู้ก็คือศีลสมาธิปัญญา หรือ อริยมรรคมีองค์แปด หรือโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการ โดยการที่ เราจะต้องเจริญ วิปัสสนาในแนวทางของการเจริญอสุภสัญญา เป็นหลัก กล่าวคือการที่พิจารณาขันธ์ห้า รูปนามของเรามีผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น ให้เห็นถึงความเป็นจริงถึงความสกปรกโสโครกสิ่งที่ มันไหลออกมาจากทวารทั้งเก้า ก็คือตาสองจมูกสองหูสองปากหนึ่งทวารหนักทวารเบาหนึ่งให้เห็นถึงความเป็นจริงว่ามันสะอาดหรือสกปรกเพียงใด อยู่อย่างนี้ทุกค่ำเช้า ตลอดถึงพิจารณาร่างกายของเรา ถ้าปราศจากวิญญาณแล้วมันจะ สวยงาม หรือว่าน่ารังเกียจโสโครก พิจารณาถึงซากศพที่เป็นสตรีเพศ ที่เป็นเหยื่อ ล่อให้เราเข้าไปตกหลุมแห่งกาม ทะเลแห่งกาม ว่า ถ้าเขาปราศจากวิญญาณแล้ว มันจะน่ารังเกียจเพียงใด เพราะฉะนั้น เราทั้งหลายผู้ที่มีบุญวาสนามีสติปัญญา ก็ควรที่จะค่อยๆพัฒนาจิตวิญญาณของเราไป ให้พ้นจากบ่วงแห่งกาม ทีละเล็กทีละน้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย ซึ่งเราจะได้พ้นจากกองทุกข์ได้ใน ที่สุดไม่ช้าก็เร็วด้วยประการฉนี้ ขออนุโมทนา ทนายอสุรินทร์ ที่ได้รับฟังแล้วก็ทักทายมาตลอดถึงญาติโยมทั้งหลาย ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ ทั้งทางกายทางใจทั้งทางโลกและทางธรรม และขอให้ พ้นจากความทุกข์จากบ่วงแห่งกามตามสถานภาพของแต่ละคน ถึงแม้ว่า บางคนยังตกอยู่ในห้วงของกาม ก็จงใช้สติใช้ปัญญาบริหารจัดการจากความทุกข์นั้นให้เบาบางลง และใช้ความทุกข์นั้นให้เป็นประโยชน์ ในการดำเนินชีวิตมากที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ด้วยประการฉะนี้แล นิพพานปัจจ